สวัสดีจ้า Hello everybody สำบายดีพี่น้องสวัสดีสุขุสุคนเด้อจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อจ้า มากินข้าวเด้อจ้า โอ้ยวันนี้ก็จะกินไวจักหน่อยหนึ่งแน่ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาบ่ายโมงถึงสี่โมงเขาจะมาส่งเครื่องซักผ้าใหม่ เขาจะมาส่งเครื่องซักผ้าจะต้องรีบกินซะก่อนจ้าที่จริงยังไม่หิวเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่ามาเช้ากินอาหารเช้าไปแล้ว ก็จะมากินข้าวจะมากินซะก่อนเดี๋ยวจะไม่ว่างทำคลิปจ้ะมาเด้อมากินข้าวน้ำกันแกง แกงอัน แกงไก่หน่อไม้ดองจ้า มาเด้อมาแซ่บๆน้ำกัน Today I have uh, chicken bamboo soup chicken bamboo soup spicy อ่ะ今日食呢個誒寮國菜㗎，今日食寮國菜，整咗拍咗片㗎啦。香港朋友嗰啲就唔識唔識得㗎啦嚇，即係整俾你睇嘅啫。有時誒整下嗰啲廣東菜啦，有時整下啲中菜啦，有時誒整寮國菜啦，有時誒整泰國菜啦嚇。嗯，แซ่บอืมอร่อยพี่น้อง แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองแซ่บแซ่บโอ้ย อร่อย อร่อย แกงอร่อยเหมือนบ้านนอกเลยจ้ะ โอ้ย คนบ้านนอกก็กินอะไรแบบบ้านนอกด้วยนะ คนยิ่งจะบอกว่า กินแต่กับข้าวไทยๆนะ ก็บอกนะ กินแต่กับข้าวไทยๆจักคอยสิกินอีหยังก็บ่ฮู้สิกินอีหยังเด้ล่ะ ก็มันก็ไม่รู้จะกินอะไรแล้วพี่น้องเอ้ย ก็กินแต่อาหารไม่พ้นอาหารไทยนี่แหละ อาหารอย่างอื่นก็จะกินอยู่ เพราะว่าค่อยกินน้อย ค่อยบางทีค่อยไม่ได้ถ่ายนะ ส่วนมากก็จะทำอาหารไทยก็จะกินแต่อาหารไทยนี่แหละส่วนมาก อาหารประจำนี่ก็จะเป็นอาหารไทย อืมแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บหน่อไม้ดองเปรี้ยวพอดีเปรี้ยวนิดๆ ไม่เปรี้ยวมาก ก็เอาไปลวกน้ำแล้ว ล้างให้สะอาดเอาไปลวกน้ำลวกน้ำร้อนแล้วก็มาล้างอีกทีนึง โอ้แซ่บ ก็กินอาหารบ้านๆนี่แหละจ้า จักจะกินอีหยังดอกเนาะ อืม อืม อร่อยสุดๆ好好味。我好耐都冇食呢個㗎啦，我細細個嗰陣時食嘅，我而家整第一次嘅，第一次整嘅，食翻嗰啲嗰種呢個誒細細個食嗰啲味道啊，好似我阿媽煮咁樣啊，ก็จะกินรสชาติเหมือนแม่ทำนะนะ แกงเหมือนแม่ทำเลยจ้ะ รสชาติเดียวกันกับสไตล์บ้านนอกนะ ฉันตำน้ำพริกแกงบ้านๆจ้ะน้ำพริกแกงบ้านนอกนะ แกงลาวๆ ที่บ้านกิน ที่บ้านจะกินอาหารอีสานจะกินอาหารไทยอาหารแต้จิ๋วที่บ้านฉันนะนะ พ่อฉันน่ะทำหมูสามชั้นพะโล้น่ะอร่อยที่สุดเลย อืม พ่อฉันทำอาหารแต้จิ๋วอร่อย สมัยเด็กๆทำหมูหมูหมูพะโล้อ่ะ หมูพะโล้อ่ะอร่อยมากเลย ฉันไม่เคยเห็นพ่อฉันทำอาหารไทยนะ ฉันเห็นแต่ทำอาหารแต้จิ๋ว <laughs> พ่อฉันมักทำอาหารแต้จิ๋ว ทำแต่พะโล้นั่นแหละ ขยันทำแต่พะโล้ไม่งั้นก็เป็ด เป็ดพะโล้ ส่วนแม่ฉันน่ะทำอาหารไทยอาหารอีสาน อืม พ่อฉันไม่พูดอีสานนะ พ่อฉันพูดอีสานไม่เป็น พ่อฉันพูดภาษาไทยกับภาษาส่วย พ่อฉันเป็นไทยส่วย เพราะว่าย่าฉันเป็นคนศรีสะเกษย่าฉันน่ะเป็นคนศรีสะเกษนะ อันแล้วก็ปู่ฉันเป็นคนสิงห์บุรี อืม มันก็จะออกไทยๆลาวๆนะนะ <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้ยแซ่บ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  แซ่บขนาดเลย อร่อยมากเลยจ้ะ อืม ถ้าทำเค็มมันจะไม่อร่อยเพราะหน่อไม้ดองเนี่ย มันจะออกมีรสชาติเค็มๆหน่อยๆเปรี้ยวนิดๆอืมไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่มะขามเปียก อืม อร่อยแล้ว อร่อยแซ่บอีหลี กินไก่ก่อน ซื้อไก่มาครึ่งตัวใส่ไก่ครึ่งตัวไป ฉันน่ะไม่ค่อยกินเนื้อเท่าไหร่หรอกฉันน่ะ ใส่ไปก็กินไปงั้นเนี่ย อืมแซ่บแซ่บ อร่อย มากินด้วยกันมา อืมให้เรียกอยู่นั่นแหละไม่มาสักที เอิ้นได้ก็บ่มาเนาะ อืม แซ่บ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  กินข้าวแซ่บอีกแล้ว อันนี้กินเสร็จฉันจะรอเนี่ยตอนนี้เที่ยงเที่ยงครึ่งแล้วนะ พอบ่ายโมงนะฉันต้องรอแล้วฉันทำอะไรไม่ได้นะบ่ายโมงนะ ฉันต้องรอเครื่องซักผ้ามา พอรอเครื่องซักผ้ามาประมาณสักบ่ายโมงเขาจะมาส่งบ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมงเนี่ยในในในเวลานี้น่ะ ฉันจะออกไปไหนไม่ได้ฉันต้องคอยอ่ะ ฉันเลยต้องมากินก่อนเนี่ย จริงๆฉันยังไม่หิวหรอกแต่ฉันกินเยอะนะเนี่ย <laughs> ขนาดไม่หิวก็กินหมด 家我早啲食啊，十二點幾、十二點半我食嘢，因為咧一點至四點咧就啊送啊洗衣機過嚟嘅，啊我就唔出得街噶啦啊，我喺度等噶啦，所以我就早啲拍片啦，早啲食。
食完咧就喺度等，乜嘢都做唔到噶啦，衫都唔洗得啊！啲衫都留翻今晚先洗啊！啲衫要試要試下啲部機啊嘛，係嘛？裝完咧自己裝嘅，自己裝嘅啊！等我老公翻嚟啊，五點啊，佢收工五點，六點半就到屋企噶啦，佢自己啊，自己裝。嗯，แซ่บแซ่บแซ่บอืมอร่อยอืมแซ่บไปดีพี่น้องเลยเปรี้ยวนิดนิดไม่เปรี้ยวมากเท่าไหร่ อันหน่อไม้ดองนี้มันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่หรอก เค็มก็ไม่เค็มกำลังกินกำลังพอดีโอ้ยแซ่บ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 กินข้าวแซ่บอีกแล้วที่จริงวันนี้นะฉันฉันจะไม่ว่างนะวันนี้นะเพราะว่าบ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมงนะฉันต้องคอยเครื่องซักผ้า แล้วห้าโมงเนี่ยผัวฉันอะเลิกงานแล้วกว่ากลับก็จะถึงบ้านก็หกโมงครึ่งแล้วก็มาไอทำเครื่องซักผ้าอีกมาต้องมาอันนั่นอะทำเครื่องซักผ้าต่อท่ออะไรอย่างงี้ไง ต้องมาต่อท่ออีกฉันเลยบอกว่า ฉันต้องมาซักผ้ากลางคืนอีก ทีนี้ฉันกะว่าฉันไม่ว่างทำกับข้าวไง ไม่รู้อยู่ดีๆยังไงไม่รู้ ฉันเลยไปซื้อกับข้าวนะฉันซื้อประจำฉันเคยอ่ะ ซื้อเคยฉันลืมไปว่าวันนี้ไม่ต้องทำกับข้าว ฉันก็ลืม ฉันก็ลืม ฉันเลยไปซื้อกับข้าวมาตกลงว่าเย็นนี้ก็ต้องทำกับข้าวกินนะ <laughs> รอให้ผัวทำเสร็จเรียบร้อยแล้วฉันก็ทำกับข้าว โอ้ยลืมซื้อกับข้าว ซื้อเคยไงบางทีก็นึกนึกแต่ซื้อกับข้าวนี่แหละ บางทีเราลืมไปว่า เออวันนี้ไม่ต้องทำกับข้าวนะ เพราะว่าวันนี้ไม่ว่าง ที่ไหนได้ก็ดันไปซื้อกับข้าวอีก โอ้ย我諗住今日唔得閒煮飯啊嘛，點知我唔知做乜嘢嘅，無啦啦走去買餸啊，唉，唔知得唔得閒煮啦，食夜啲啦。安裝完都六點六點半啦，翻咗嚟啊，開始安裝啦。誒，安裝都唔知幾多點啦，咁啊食飯啊八九點啦，唉，買咗餸啊，唔覺意買咗餸啊，買慣餸咧就，唉乜嘢都唔諗淨係諗餸啦，咁啊無啦啦走去買餸都有嘅。本來話唔得閒啊嘛，本來話唔得閒走去出街食啊嘛，唉，諗住食腳扒咯，嗯，點知又要走去買餸，搞到今晚要煮餸啊！เอ้ย是但啦，是但啦，ทำก็ทำจ้ะ <laughs> ไหนๆก็ซื้อมาแล้ว ไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็กินดึกหน่อยละกัน ก็บางทีแบบว่ากว่าจะทำเสร็จนะนะมันก็ต้องใช้เวลานะ กว่าจะทำกว่าจะต่อท่อกว่าจะทำอะไรอะไรเสร็จเครื่องซักผ้านะ มันก็อาจจะปาไปนานเพราะว่าสามีฉันเพิ่งจะทำเนี่ย เพิ่งจะทำเป็นครั้งแรกอะนะ ก็ไม่รู้จะทำได้ไม่ได้ก็ยังไม่รู้น่ะ ไม่รู้จะทำทำนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ก็เลยว่า เออ ถ้าถ้าไปกินข้าวนอกบ้านก็อาจไม่อาจจะ อ่าสองสามทุ่มนั่นแหละ แต่พอดีนั่นแหละทำเสร็จไม่ต้องไปกินข้าวนอกบ้าน ฉันทำซื้อกับข้าวมาแล้ว ก็ทำเสร็จก็ทำกับข้าวกินนั่นแหละ ฉันลืมไปไง ฉันไปซื้อกับข้าว ฉันลืมไป โอ้กินข้าวแซ่บอีกแล้ว แกงเนี่ยไม่ได้กินน้ำมันนมนานด้วยเนี่ย แกงเนี่ย เพิ่งจะทำเนี่ย โอเค กินหมดนี่ก็โอเคแล้ว กินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะไม่ว่างต้องรีบรีบกิน เดี๋ยวเขามาส่งของ บ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมงไม่รู้จะมาเวลาไหน อืมต้องรีบกินซะก่อน ถ้าบอกว่ามามาบ่ายโมงอ่ะก็บ่ายโมงก็มาใช่ไหมล่ะ นี่บอกถึงบ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมงเนี่ยเวลาเนี่ย จะไปไหนก็ไปไม่ได้ จะทำอะไรก็ทำไม่ได้นะ ต้องมานั่งคอยนะเป็นชั่วโมงนะ ทำอะไรไม่ได้หรอกเนี่ย ต้องมาคอย 咩都做唔到啊，要喺度等嘅，一點至四點，唔知幾時先嚟嘅，一點到四點。嗯，係咁多，กินหมดแล้วก็จะไปแล้วเด้อ กินน้ำก่อน โอ้ย ไม่ลืมไม่ลืมจ้าไม่ลืมไม่ลืม ฉันไม่ลืมแน่นอน เออสำหรับใครที่วันเกิดวันนี้นะ สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday แล้วกัน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง โอ้ย นี่แน่นอนเลย ขอให้เป็นมหาเศรษฐีจ้ะโอ้จะใครที่เข้ามาดูรับชมนะ อากบน้อยฮ่องกงงามาพ่อกับแม่ใหญ่ทองม้วนพอดีแม่ใหญ่ทองม้วนให้พรจ้าวันสำหรับใครที่วันเกิดสำหรับคนไม่วันเกิดก็ดีนะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงจะเอารวมๆไปเลยแล้วกันนะ ขอให้เป็นมหาเศรษฐี ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไปจ้าล่า邊個啊？生日又好啦，入嚟睇啊，田雞仔又好啦，祝你身體健康啦嚇！咁啊，揾多啲錢啦，至緊要開開心心啊，大家身體健康啊，至緊要啦，好，好啦，今日再見啦，拜啦，就拜拜จ้า。